สวัสดีค่ะ มารายงานผล เลขชุดกับเพื่อนๆนะคะ ก่อนอื่นก็ขอแสดงความดีใจกับท่านที่โชคดีในวันนี้ด้วยนะคะ ส่วนท่านที่ยังไม่โชคดีก็ ขอให้โชคดีในโอกาสต่อไปค่ะ ผลรางวัล เลขท้าย2ตัวสลากกินแบ่งรัฐบาลออก58ค่ะ ชุด12ตัวของเราถูกค่ะ มี85ถูกแต่ก็ไม่ใช่ตัวเน้นเลยนะคะ แต่ชุด6ตัวของเรา ที่มี8ก็มีแต่87แล้วก็88ค่ะ เน้น13ก็ ไปออกเป็นรางวัล เลขท้าย3ตัวสลากกินแบ่งรัฐบาลออก413นะคะ เลขท้าย2ตัวรางวัลที่1ออก19ค่ะ ของเราไม่มีเลยนะคะ19ไม่ถูกค่ะ เลขท้ายรางวัลที่1ที่มีเลข1ในชุด12ตัวก็มีแต่51ค่ะ เลขท้าย3ตัวรางวัลที่1ออก919ค่ะ ชุด3ตัวตรงของเราไม่ถูกเลยนะคะ เน้น593ก็ไปอยู่ข้างหน้ารางวัลที่1เลยนะคะ เป็น รางวัลที่1ออก395 919ค่ะ สรุปแล้วงวดนี้ชุด12ตัวของเราถูกค่ะ มี85ก็มารายงานผลกับเพื่อนๆเพียงเท่านี้นะคะ ไว้เราค่อยมาลุ้นกันใหม่งวดต่อไปค่ะ ขอบคุณที่มารับชมนะคะ ไว้พบกันคลิปใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ